สถานที่มันเปลี่ยนแปลง
อ๋อสมัยก่อนก็อยู่ข้างหลังนี่นะ
อืม
ก่อนในตอนนี้เป็นป่า
ก่อนหลวงพ่ออยู่ตรงไหน
ตอนนี้เป็นป่าหมดตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มี
อ๋อครับ
ยังไม่มี
อ๋อ อ๋อหอระฆัง
มีตลาหลังนี้หลังเดียวแล้วกุฏิอยู่แต่
กุฏิไม้เหรอหลวงพ่อ
กุฏิไม้กุฏิ
อ๋อ
นี่กุฏิเก่าๆไม่มีแล้ว
อืม
เป็นป่าเป็นก่อนเงียบ
ครับ
ครับครับ
นี่ก็ยังไม่มีแล้ว
แล้วโยมโยม โยมพ่อ
ยังพ่อเขามาเอามาบวชที่นี่
หลวงพ่อใช่ไหม มาบวชที่นี่
<coughs> บวชอยู่ที่นี่
แล้วหลวงพ่อก็มาอยู่พรรษาหนึ่ง
พรรษาหนึ่งออกพรรษาแล้วก็
ไปวัดธรรม
ทางวัดธรรมมงคลมีหนังสือเรียกกลับ
อ๋อ
ไปช่วยงาน
ไปช่วยงาน
ครับครับ เราอยู่นั่นตลอดเลย
นะ
เลยก็อยู่ที่นั่นตลอดเลย
อยู่วัดธรรมเหรอ
ครับ
อ๋อก็อยู่วัดธรรม
เป็นเป็น หลวงพ่อวิญญาณให้วิญญาณ
ตอนนั้นปีไหนหลวงพ่อ
ปีหนึ่งพันร้อยสิบเอ็ด
สองพันสิบเอ็ด
อ๋อสิบเอ็ดเวลาท่านมาตอนนั้นก็คิดว่าจะมาเอาหลวงพ่อมาบวชมาบวชพระไง
อ๋อ
ก็เลยขอท่านลาท่านมาตั้งการอนุญาตท่านมา
ครับ วัดอะไรนะครับหลวงพ่อ
วัดทุ่งลี
วัดทุ่งลี
วัดเออวัดเออวัดประชานิมิตเนี่ยแต่ที่ชื่อก็เรียกวัดทุ่งลี
สมัยก่อนชื่อวัดทุ่งลี
วัดทุ่งลี
ตอนนี้ประชานิมิต
อันนี้ที่มานิมิตมีทั้งสามเหตุนะเอาหลวงพ่อมาบวช ท่องปฏิโมกข์ได้
อ๋อ
แล้วก็ฝันนิมิตว่าไปเที่ยวเมืองนรกแล้วก็มีอดีตไปเขาอิโต้นี่แหละ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋
อ๋อ
ว่าแล้ว
อ
อ๋อถึงว่าอยู่เขา
ผมว่าวันนี้อย่างหนึ่ง
โอ้ยนี่ยังไม่เล่านะ
เขา
นะ
อ่า
โต
ไปนรกนี่ยังไม่ได้เล่านะ
อ่า
นรกไงฝันไปนรก
ฝันว่าไง
ว่าอย่างหนึ่งได้ไปอยู่เขาอีโต้
นิมิต
เอออันนิมิตไปเมืองนรกอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ไปเห็นพวก
นิมิต
นักรบถูกทรมาน
ฮะ นักรบ
นี่ไม่ใช่นรกสัตว์นรก
นรกตอนนรกอ๋อครับผม
โดนทรมาน
เออ ถูกทรมาน
ไปเที่ยวนรก
ครับ
แล้วก็เดินไป เดินไปดูเขาไปยืนอยู่ข้างหลัง
ครับ
แล้วก็กำลังทรมานสัตว์นรกอยู่
อ่าครับ
ทรมานสัตว์นรก
อ๋อ
เออ
อ่า
เออเขาก็ก็
นิมิต ตอนนั้นมันยังเป็นเนนอยู่เลยนี่
ยังเป็นเนนอยู่
นิมิต
เป็นเนนอยู่ตอนนั้นแหละแล้วก็ สัตว์ทรมานสัตว์นรกเขาเอาโซ่
เขาทำยังไง
เอาโซ่คล้องคอแล้วก็ลากมาแล้วก็ถามประวัติ
เขาลาก อ๋อ
แกทำความชั่วไว้แต่มันรับผลอย่างนี้
อ๋อ
เออชี้ให้ดูด้วย
มันรับโทษอย่างนี้
อ๋อ
พวกสัตว์นรกก็ขอร้อง
ตัวอย่าง
ครับ
บอกกันต่อไปถ้าไปเกิดเป็นมนุษย์อีกจะไม่ทำความชั่วแล้วว่างั้น
ครับ
อ๋อเป็นสัญญา
แล้วบอกก็ ยังมาวางเขาบอกว่าไม่ได้แล้วทำมาแล้วต้องได้รับผลอันนี้ก็
โอ้
ครับ
พอก็ตัดสินปั๊บไฟลุกทันทีเลย
อ๋อ
ไหม้ทันทีเลยหมด
ไม่เลยนะ
ไหม้หมดเลย
อ๋อ
สี่คนมั้งตอนนั้นน่ะสี่คน
โอ้ สี่คน
สี่คนลากคอมาเลย
น่ากลัวไหมหลวงพ่อ
แล้วก็ไปยืนอยู่ข้างหลัง
<laughs> ไปดู
ตัวตัวสั่นมันนึกพุทโธพุทโธพุทโธ
เออ <laughs>
แล้วก็หันมาถามอ่ะอันนี้แกทำบาปกรรมอย่างนี้ไว้หรือเปล่า บอกก็ไม่ได้ทำนะนะ เออบอกอ่ะอ้าวกลับไปได้ว่างั้นนะก็เลยกลับ
เออ โอ้ แล้วตอนนั้นยังเป็นชุดเนนอยู่ไหมหลวงพ่อ
ก็เป็นเนนเลยเป็นเนน
เป็นเนนเลยนะที่ไปนรกเนี่ยนะ
เออในนรก
โอ้
เนน
ไล่กลับมา
เอาละกลับแล้วก็รีบกลับมาแล้ว
เออ
พอกลับมาเดิน หลังจากนั้นสักหน่อยก็มาเจอวัดวัดหนึ่ง
ครับ ที่ไหน
หนึ่งก็คงจะแถวแถวนี้หรือเปล่า เดินผ่านหน้าวัดเห็นคนก็มาทำบุญกันเยอะเลย
อ๋อ ครับ
ก่อนก่อนจะไปเขาวิโต้
เออเออว่าว่าทำบุญ
ครับ
ก็ถามเขาเนี่ยเขามีงานอะไร
ครับ
นะทำบุญแล้วเราก็ถามเขารู้เรื่องนั้นก็เดินต่อไป
อ๋อแล้วมา
พอผ่านวัดไปได้สักหน่อยนึง
ครับ
มองไปเห็นข้างหน้าเห็นภูเขา
ครับ ครับ
ภูเขาบนยอดเขานั้นมีเจดีย์กับมีโบสถ์หลังสองหลัง
ครับ
พอคิดอยากจะไปดู
ครับ
พอคิดแต่นั้นนะตัวลอยเบาลอยไปเลย
อ๋อ <laughs>
พอลอยไปถึง กายจะถึงภูเขาอ่ะ
ครับ
ก็ไปตกอยู่ตีนเขาพอรู้ตัวรู้สึกตัวเตือนขึ้นมาทันทีทันทีเลย
ตื่นขึ้นมา อ๋อ
เดี๋ยวสมัยนั้น
นี่นิมิตนะ
นิมิตอันนั้นนะ
นิมิตสมัยเก่า
สมัยเก่าสมัยเป็นเนนพอมาอยู่วัดอามาถึงรู้ว่าเออเนี่ย
อืม อ๋อ
มันจะมีเหตุว่า มันมีทั้งโบสถ์มีทั้งเจดีย์ไง
อืม
เนี่ยเราเราเคยเห็นมาทั้งนั้น
ที่วัดธรรมใช่ไหม
วัดวัดนิมิตนะวัดอมาตยา
วัดอมาตย์
ว่าทำไม
ราม
อ๋อวัดอมาตย์
ที่นี่เจดีย์
อ
เออ
เจดีย์อมาตย์ไง
๋อ
เออนิมิตเห็นตั้งแต่อยู่ที่นี่
ใช่ใช่ใช่ มีโบสถ์มีเจดีย์
อืม
อ่าอยู่ที่นี่ตั้งแต่อยู่ที่นี่อ่ะ
เห็นก่อน
เป็นก่อน
เห็นก่อน
เห็นก่อนนะ
มีเหตุต้องไปไง
มีเหตุต้องไป
เห็นไป
อ๋อผมนึกว่าวัดธรรมอ๋อ
แล้วก็ ไม่ใช่ว่าทำ
มีเจดีย์แล้วก็
แต่ไปอยู่วัดธรรมแล้วตอนนั้น
เจดีย์
เห็นเห็นเจดีย์ไปสร้าง
มีโบสถ์
อ่า
คล้ายกันเลยน่ะ
อ๋อ
เออเห็นเจดีย์สีขาวแล้วก็มีโบสถ์ด้วยสองหลัง
ครับ แล้วก็
เป็นเน่เลยอ่ะ
เออเป็นเนนตอนนั้นเป็นเนน
แล้วกุฏิ
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากนะ
ดีวัดอมาตย์
ครับ
เห็นภาพแล้วก็
ก็บวชตรงนั้นเลยดี
ตื่นมาก็รีบบันทึกทันทีเลยกลัวจะลืม
เขียนตอนเนนนะ
เป็นเนน
เป็นเนรอยู่ที่นี่
อ๋อ
เนนอยู่ที่นี่
อาโยมพ่อมาบวช
มันเลยเวลาหลวงพ่อวิยังบอกให้ไปอยู่วัดอมาตย์ก็ พอไปถึงก็เห็นก็รู้เลยว่าต้องมาใช่ไหม
อ๋ออันนั้นยังยังยังไม่ถึงเวลาอันนั้น
เพราะมันมีนิมิต
ปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนี่ไปทำตะกรุดก่อน
อ๋อไปทำตะกรุดก่อน
ทำตะกรุดก่อนแล้วก็ให้ไป เขาถวายที่แล้วตอนนั้นน่ะ
อืม
วัดทางมาเข้ามา
ครับ
ก็ให้ไปปักกลดไว้
ปรากฏก่อน
ปักกลดที่ไคโต้เนี่ย
อืม
แล้วก็อาจารย์คำสององค์ตอนนั้น
อืม
ปักกลดอยู่ที่นั่นนะ
ยังทำ
ตอนนั้นยังไม่ได้สร้างวัดหรอก กดปักกลด
อืม
แล้วก็มาอยู่ตอนหลังๆเออมาพิจารณาดู
มานั่งดู เหมือนเหมือนที่นี่คือนิมิต
พิจารณาดูมันมันเหตุมันเกิดฉะนั้นจริงโบสถ์ก็มีเจดีย์ก็มี <laughs> ก็เห็นมันทึกถึงย้อนถึงอดีต
เจดีย์อมาตย์
อ่า
แล้วเออเรื่องนิมิตเห็นอะไรเนี่ย
โอ้
เออถ้าไปฝากกดจองที่ไว้ก่อนนะ
ก็เป็นจริงอย่างนั้น เดี๋ยวจะไปเล่าต่อที่กรมศิไลเนี่ยมีเหตุการณ์
เอ อสาธุเลย
กดจองที่ไว้ก่อน
จองที่ไว้ครับเป็นเนร
อันนี้ก็ที่สำคัญสามนิมิต
ตอนนี้มีคือเอาหลวงพ่อมาบวชพระ
หลวงพ่อลงมาบวชครับ
แล้วก็ท่องปาฏิโมกข์ได้ที่นี่
ครับ
อ๋อที่นี่โอ้ตั้งแต่เป็น
เป็นเนร
ครับ
เป็นเนร
แล้วก็นิมิตที่สามก็คือไป
ครั้งที่สามก็คือนิมิตไปในเมืองนรกเนี่ยแล้วก็
แล้วก็ไปเห็นวัดอมาตย์
เออไม่ไม่ใช่อย่างนั้นยังไม่นิมิตว่าเป็นอมาตย์
ยังยังไม่เป็นวัดอมาตย์ไปเห็นก่อนเห็นวัดแต่ยังไม่รู้
เห็นเห็นแต่เจดีย์กับโบสถ์มีอยู่แล้ว
เห็นเจดีย์กับโบสถ์ก่อนแล้วพอตอนหลังก็มาเป็น
เห็นสถานเห็นสถานที่ก่อนไง
เออ
เป็น
สถานที่
สถาน
สถานที่
ก่อน
ที่
ก่อน
ยังไม่
ว่าต้องเป็นที่นี่
ยังไม่ได้เป็นวัดอ่ะยังไม่เป็นวัด
ต้องเป็นที่นี่อ่าแต่ตอนนั้นยังไม่รู้เห็นยังยังไม่รู้
ก่อน ยังไม่รู้ยังไม่ได้คิด
พอสร้างนิมิตพอสร้างเสร็จแล้วถึงจะมารู้ว่าอ๋อเป็นวัดอมาตย์
เออเนี่ยพอสร้างแล้วมันเป็นจริงอย่างที่
เหมือนเหมือนที่นิมิต
อ๋อเหมือน
เหมือน
ไว้
เหมือนที่นิมิตครั้งที่สาม
ที่นิมิตไว้เนี่ย ไม่ได้คิดเลยตอนนั้นไม่ได้คิดคาดคิดว่าจะเป็นอย่างนี้
ครับผม
แต่พอไปอยู่นั่นเออจริงๆนะ
<laughs> จริง
แล้วก็ตอนที่จะไปอยู่วัดอามาตย์เนี่ย
ครับ
หลวงพ่อท่านสั่งให้ไปก็ยังยังไม่ได้รับปากท่านหรอก
อืม
เดี๋ยวเป็นลาวัดตรงที่ไรอันนี้เนี่ย
เออ สาธุครับ
ก็เรียน มันก็ใช่สติงเกอร์นะในทำงาน
ครับ นี่ต้นอะไรหลวง
ทุเรียน
ทุเรียน นี่ใช่ไหมหลวงพ่อต้นทุเรียน
อ่าเนี่ยเป็นทุเรียน
อ๋อใบเรียวๆอย่างเงี้ยนะ
อันนี้ผม อ่า
พันแต่ไม่ไม่รู้พัน
ยังไม่มีผล
อ๋อหลวงพ่อเคยมาจำที่นี่เหรอหลวงพ่อ
เคยมาพักอยู่เนี่ยมาจำ
อ๋อเหรอคะ
ที่มีผลไม้ก็อยู่ในวัดเลยใช่ไหมหลวงพ่อ
นี่พนมาในวัดเนี่ยก่อนนี่
อ๋ อ
มีทั้งไอ เอ่อ เงาะ
ครับ
ทุเรียน
ครับ เงาะทุเรียน
เงาะทุเรียน อ่าเก่าๆหมดแล้วเนี่ยตาย
กว่าจะได้ก็คง
อืม
สองสามปี
อ๋อ เขามีตลาเมนเหมือนกัน เนี่ยฟังทดโทรม
<laughs>
แล้วขาดนะ
หลวงหลวงพ่อหลวงพ่อนั่งมาแล้วหนูแกว่งให้
หลวงพ่อไม่นั่ง
จะได้เป็นข่าวเอาป่ะหลวงพ่อ
โอ้นี่กุฏิ
ขึ้นหน้าหนึ่งแล้ว
นะ
นี่กุฏิล้าง
โอ้นี่แม่ครัว
ติดล่างทำ เนี่ยทุเรียนในสวนวัดทั้งนั้นเนี่ย
อ๋อ ครับ
สร้างกุฏิเพิ่มไม่เยอะเลย
อันนี้อะไรหลวงพ่อ
เนี่ยพิพิธภัณฑ์ เก่าแก่อนุรักษ์เอาไว้นะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดขังได้ยินเสียงหลวงพ่ออาบน้ำทำไง
อ๋อ
ดีนะอนุรักษ์ไว้นะ
ติดเก่าป่ะ
อ๋อก็มีเมนเผา
อืม
ห้องน้ำหลวงพ่อเก่า
ห้องหลวงพ่อเก่าฮะ
อืมเก่านะเก่านะดูอ่านดูเป็นไง
โอ้นี่เขาเขาทำโรงเลี้ยงอะไรไหมนะ หลวงพ่อ
ตลาตลาเมนก็ตลา
เขียนว่าอะไรพี่เตี้ย
นางกิมเลี้ยว จันท
เจ้าภาพเหรอ
โรไทย
กี่บาทสมัยก่อนกี่บาท
สี่พัน
สี่พันห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง
โอ้
โอ้สี่ร้อยเก้าสิบสอง
หลวงพ่อเลยหลวงพ่อ
สี่เก้าสอง
โอ้
ปีเกิดพอดี
ข้างล่างเป็นอะไรขุมทรัพย์เหรอ
ครับ
ฮะ
ขุมทรัพย์เป็นของ อัน อันโลด นำเอาไปไม่ได้อะไร
อ่า
อัน
อันโจรนำไปไม่ได้
ใช่ขุมทรัพย์อันโจร
เป็นอะไรนะ
ขุมทรัพย์เป็นของอันโจรนำไปไม่ได้
อ๋อ
บุญกุศลที่เราทำไว้โจรมันนำไปไม่ได้
อ๋อ
เตี้ยเตี้ยมองมองกล้องหน่อยสิพี่เตี้ย
อ๋อ อะไรนะอาอาโจ อาโจละหะ ละโน
โนนินิธิ
อ๋อ
โจละมโนนิ
ขุมทรัพย์อันเป็นของโจรเอาไปไม่ได้
เป็นของโจร
คือบุญก็คือบุญกุศลที่เราทำ
บุญกุศลที่เราทำว่าโจรนำไป
เอาไปไม่ได้เนี่ยคือคืออ๋อสร้างเสนาสนะเนี่ยนะ
ปล้นไปไม่ได้
บุญกุศลไงอ๋อ
ได้กับบุญกับกุศล
ใช่
โอ้เขาทำกับข้าวเลี้ยงเลี้ยงใครเขาเนี่ย
หมวดเตี้ยลงมา
<laughs>
ขึ้นมั่งมาลงมาลงมา
ลงมาลงมา
ลงมา
วัดทั่วไปแหละ
เห็นเห็นตรงนั้นอ่ะ
ต้องต้องพฤษภาพฤษภาเยอะ
มีเรียนเขาตกแล้วหลวงพ่อ
นะ
มีเรียนเขาตกแล้ว
เนี่ย
อยู่ตรงนี้เห็นเสานู่น
ทำไมเล็กๆร่วงอ่ะต้นที่เขาออกบางทีมันเยอะไปเขาก็จะตัดแยกกิ่ง
ทุเรียนมินิ
เขาก็จะคัดออกตัดออกมา
ต้องตัดทิ้ง
ต้องช่วงพฤษภาปลายพฤษภาอีกเยอะครับ
เอาสิแกะปลายสิ
อันนี้
นี่ก็มาเนี่ยเรียนนั้นน่ะ
พี่ตาย
อันนี้หมอนหรืออะไรครับ
แกะปลายแล้วก็
อันนี้หมอนทองหรือ
ครับหมอนทองหมอนทองส่วนใหญ่เป็นหมอนทอง
อ๋อ
มันมันมันเกรดจัดมันมันมาตรฐาน
แล้ว
แต่คนชอบคันนี้จะมีรสขมนิด
ถ้ามันขึ้นมันขึ้นสามอันก็ต้องตัดให้เหลืออันเดียวใช่ไหมอาจารย์
ๆแล้วแล้วแล้วแต่แล้วแต่
อ๋อ
บางทีถ้ามันเยอะไปเขา
ครับ
กิ่งมันเล็กแล้วพอ
มันหัก
ก็จะหักไง
เออ
ความสมบูรณ์ของลูกนะ
ครับ
ใช่เขาก็จะดูดูไหนที่ว่ากิ่งมันเยอะมันมากไปมันเกินพอดีพอมันโตแล้วมันใหญ่
ครับ
ต้นแก้วต้นแก้ว แก้ว แก้วจะหอม
แก้วความยาวครับ
ม่วงอีกอย่างหนึ่งม่วงจะเป็นแกนจะออกดำๆแล้วก็ไว้กันไม่รู้ว่าเป็นอะไรแก้วมันก็จะตระกูลคล้ายๆกันแต่อันนี้จะ มันจะหอม
มันหอมหอมไกลด้วย
ไม่ใช่โม่
หอมตอนเช้า ลมพัดไกล
เปลี่ยนแปลงไปแล้วตั้งแต่กี่ปี
มันเปลี่ยนหมดแล้วครับ
เปลี่ยนแปลงตามอายุหลวง
เก่าๆก็หมดแล้วเนี่ยรื้อหมดแล้ว
เมื่อก่อนศาลาหลวงพ่ออยู่คงน่าจะเป็นศาลาไม้แล้วมั้ง
ศาลาไม้
อ่าครับ
อันนี้ก็เปลี่ยน
อ่าครับ
ศาลาไม้ชั้นเดียว
ศาลาไม้ตรงหน้าวัดใช่ไหม
เนี่ยเขายกแถบ
อ๋อโน้น
เป็นศาลาไม้ยาว
ยาว อืม
เป็นงานศพเขาไว้ศพ
อืม
อ่าเป็นเป็นเป็นโยมเป็นเป็นพยาบาลขับรถไปเฉียวครับเป็นคนสถานแล้วก็ ต่างคนเฉียวไปก็มีหักหลบแล้วก็ตายลูกสาวคนเดียวบ้านมีฐานะ
โอ้ยนี่หลวงพ่อนี่
ลูก
มือเลย
อายุสามสิบกว่า สามสามสิบสี่
ต่อ
ถึงข้าวถึงเวลา
กุฏิเก่าหลวงพ่อก่อนนะ
ๆรื้อหมดแล้ว
รื้อหมดแล้วรื้อหมดแล้ว
ที่เก่าไม่มีแล้ว
หมดแล้วเกลี้ยงแล้ว
นี่เมื่อก่อนที่มาอยู่กุฏิเนี่ยอยู่กุฏิตรงนี้เขารื้อไปแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บแล้วไม่เอา
ตีไม้เหรอคะ
ส่วนใหญ่จะไม้
แบบนี้ใจหลวงพ่อเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ยกใหม่
นี่ยกใหม่ ทรงเดียวกับวัดอมาตย์ไหมหลวงพ่อ ทรงเดียวกับวัดอมาตย์ไหมกุฏิสมัยก่อน
อ๋อไม่แล้วคนละแบบ
อ๋อ
มา ช่วงนี้ไม่เลยไม่มีอะไรเลี้ยง
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ถ้ามาช่วงพฤษภามีเยอะ
ครับ
เยอะไม่มีอะไรได้กินผลไม้วัดเยอะแยะเลย
ครับ
บางทีของวัดออกทิ้งไม่ก็มีใครเก็บอ่ะ
ครับ ก่อนเคยมามินิธุดงค์
อ๋อ
น้ำตกตอกนอง เขาก็ตกยกไปเป็นทั้งแข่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 งไปไปช่วยงานมินิธุดงค์ใช่
ก่อนนี่หลวงพ่อวิริยังท่านจะมาบวชนาคที่นี่
ครับ
ก่อนแต่ตอนท่านไป
โอ้ยเป็นสิบสิบเข่งอ่ะ
ไม่ใช่ที่ท่านตอนนั้นท่านมาบวช
มีวัดอีกวัด
เขาบวชเนร
พ่อวัดวัดวัดล่างอ่ะวัดใหม่อ่ะ
วัดดำรงธรรม
ที่สร้างไว้
ครับ
แต่พระเขาเยอะพระวัดสะอาดสะอาดวัดน่าอยู่
อ๋อมันใกล้เมืองด้วย
เนี่ยอยู่ในอยู่ในตลาดเลย
อ๋อ
เรียกวัดวัดใหม่
วัดใหม่
แต่ก็ไปวัดหลวงพ่อสร้าง
ครับ
หลวงพ่อสร้างมาเยอะนะ
เยอะ
กุฏิอันนั้นของใครอะคะ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นฉันน้ำร้อนเราทำไว้ฉันน้ำร้อน
ฉันน้ำร้อนปานะ
ลกหน่อยเพราะว่า ชั่วโมงนี้พระน้อยด้วยแล้วก็ ทำก่อสร้างด้วย
พระอาจารย์มาจากวัดไซงามใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เนี่ยมาจากวัดไซงามหนองบัวหลวงลุง
อ๋อ
ไม่รู้คนจันทร์เหรอ
หนู
นี่
เด็กหนองบัวนี่เอง
เหรออ่า จันประโมทเป็นเจ้าวาด
เต็มเลยเนี่ยดูดิ
ตอนนี้จันประโมท
อืม
คณะ
ต้น
อำเภอ
ต้นนี้แหละ
ไม่มีอะไรเลย
เออที่พูดให้ฟังนะ เทศ คืนอ่ะ โยมก็ฟังไป เทศไปแล้วท่านหลับท่านฝัน ฝันน่ะขึ้นเขาสบาบ
อ๋อ
สบาบไปแล้ว
ข้างหลังนี่นะ
ดิ้น ติดทวัน ดิ้นไปดิ้นไป
อื
เออ
มตอนเทศอะนะ
ตอนเทศอ่ะ ถามว่าโยมได้ยินไหมตอนนั้นอ่ะได้ยินเสียงอาตมาไหม ได้ยินครับแต่ว่าต้องเอี้ยหูฟัง
อืม
เพราะท่านฝันไปขังถึงสบาบ
อืม
ท่านจะมาเล่าทีหลังว่าโอ้อาตมา ฝันไปว่าขึ้นเขาสบาบ
ตอนเทศนะ
ตอนเทศตอนเทศ
อืม
เขาสบาบ มีพระองค์ไหนมาหลับแล้วฝันเทศได้
เออ
พ่อวิยังองค์เดียว
อย่างเดียว
ไปเทศไป
ขึ้นไปข้างบนยอดเขาเลยนะหลวงพ่อ
เดินขึ้นเขาสบาบเนี่ยแล้วก็ไปติดตะวันเนี่ย
ติดตะวัน
ดิน
ต้องมีประวัตินะเขาตะบาบ
ประวัติเนี่ยอาจารย์เทศท่านมาปักกฎเนี่ยพระอินทร์ มาเข้าฝันท่านให้ท่านมาสร้างวัดนี้
อ๋อ
ตอนท่านมาปักมาธุดงค์
ครับ ปรากฏปรากฏที่ไหนหลวงพ่อ
ที่นี่แหละ
ที่นี่เลยใช่ไหม แล้วก็บอกให้สร้างวัดที่นี่
สร้างวัดที่นี่
เขาเรียกกงสีไล่
อ๋อ
กงสีก็แบบคนจีนมันทำอะไร
กงสี
กงสี แต่ถ้าว่าชื่อเต็มๆก็วัดมณีคีรีวงศ์มันมันล้อมไงเขามันล้อม
อ๋อ แต่วงจะเป็นกอไก่เหรอคะ
อืม
กอไก่เหรอคะ เออ
คีรีคีรี
จะเป็นวงกฏวงอะไรอย่างนี้ไง
เขาเป็นวงกฏเขา
เขามันล้อมอะพูด
เขาวงกฏ
นี่เขาก็ล้อมรอบใช่ไหม
ใช่ใช่เขาล้อม
เหมือนเขาคอกเลย เขาคอกก็อย่างนี้เหมือนกัน
พระครูบาอาจารย์นี่จะขึ้นมาภาวนาบนนี้เขาเรียกว่าเขาแก้ว
ข้างบนใช่ไหมบนเขาใช่ไหม
ตรงมองตรงไปนี่แหละมันจะเป็น
อ๋อเป็นยอด
เลย
มีถ้ำอะครับ
มันเป็นมันเป็นเขา มันเป็นยอดอยู่ตรงยอดเลย
อ๋อเป็นยอดเป็นก้อนหินเอาเป็นลานหิน
เป็นลาน มีหินก้อนใหญ่ๆอยู่แต่ว่าพระครูบาอาจารย์มักจะไป
เนี่ยม้ามัน
ภาวนาแต่ตอนนี้ป่าไม้เขา
ปอกทุเรียนได้นะ
เป็นที่ป่าไม้
แต่เมื่อก่อนโยมก็จะขึ้นไปทำบุญทุกปีเขาที่คนพระไปฉันทุกปี
ร้อน
เอาว่า เวลาจะจำพรรษาก็จะไปขอ พระวัดป่าคลองกุ้ง
อ๋อ
วัดจันทนาราม ออกมาจำพรรษา
อ๋อ
จ้ะ ต่อมาต่อมาที่สร้างโบสถ์หลังนี้ ถึงมีถนนหนทางเลย
ครับครับ ความเจริญเริ่มเข้ามา
จ้ะ
ครับครับ
สมัย ชาติชาย
อ๋อ ปีสามห้าหนึ่ง
สมัยชาติชายก็
สามห้าสามหก
รุ่นทำนาไม่มีแล้ว ไม่มีรุ่นทำนาเขาก็ ขายที่กัน
อ๋อเลิกทำนาแล้วครับขายที่แทน
ขายที่ แล้วก็เป็น ยุคกุลาดำ เออ เขาก็ มีเงินมีทองกันช่วงกุลาดำ
อืม
ปลาและกุ้ง
กุ้งไม่กุ้งลา
บ่อบ่อกุ้ง
หมอทำบ่อกุ้งทำเลย
ก็คือยุคยุค ที่ดินขายที่ดินที่เจริญที่มีราคายุคยุคเศรษฐกิจ
พยายาม มีกี่องค์ครับบริวาร
บริวารอยู่ทั้งสมภารทั้งลูกทั้ง ทั้งลูกวัด
เป็นทุกอย่าง องค์เดียว
มันมันจะเป็นอย่างนี้
ครับ
องค์เดียวครับ
ชนบท
อ่า
อาจารย์ก็ตรงนี้ฮะ
อืม
เลขาก็ตรงนี้ฮะ
แล้ววัดหลวงพ่อมีทั้งพระทั้งเณรกี่องค์คะ
ว่าไง
พระทั้งเณรมีกี่ลูก
มีพระกี่องค์
พระกี่องค์กี่รูป
มีมีห้า
ห้ารูป
แต่ รุ่น รุ่นไฟเวทนะ
ไฟเวท รุ่นใหญ่ไง
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
รุ่นไฟเวท
รุ่นใหญ่ รุ่นจิ๋วไม่มี
จริงไม่มีสาธุสาธุ
นี่
หลวงพ่อแปดสิบห้าก็ยังสุขภาพยังแข็งแรงอยู่นะคะ
มันก็ พอไปพอมา
อืม
แล้วก็เดินเซแล้ว
ก็หนูว่าหนูว่าวัยหลวงพ่อก็ยังถือว่าแข็งแรงอยู่นะคะ
อืม
จ้าจ้า
ท่านยังสดใสอยู่นะ
ใช่หน้าตาสดใสยัง
ท่านสดใสอยู่
ครับ
วัด วัดหลวงพ่อก็ร่มรื่นดีเนาะ
อืม
นอนที่นี่สักคืนเนี่ยฟังเสียงทะเล
เออ
รอบรอบเขา
ก็หลวงพ่อไม่ได้บอกล่วงหน้า
เออ
ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยค่ะ
ไว้โอกาสหน้าค่อยมาพัก
ว่าว่าไม่ได้ไม่ได้บอกว่าล่วงหน้า
แต่อยู่ข้างคืนจะพาเดินรอบเขา
อ๋อนี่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 
รอบเขาเองเราขึ้นมาเลย
นี่
เดินจงกรมมาเลย
เดินขึ้นเขามาเลย มินิธุดงค์ไงหลวงพ่อมินิธุดงค์
ทางเก่าทางเก่ารกหมดแล้ว
อ๋อ
ไม่มีคนเดินแล้ว
อืม
เดินทางรถ
อ๋อทางเก่า
อ๋อขึ้นรถกันหมด
ก่อนทางเก่าขึ้นมา
ขึ้นบันได
เก่า
อืม
เออ
เก่านี่รถขึ้นถึงไม่เราสะดวก อันนี้เดินขึ้น
คือเมื่อไรก็ออกกำลังขาแล้วทีเนี้ย อืม
ช่างสมัยหลวงพ่อวิริยามาก็ขึ้น
อ๋อ
อ๋อ ที่ท่านมาก็ขึ้นทางนู้นใช่ไหมหลวงพ่อ
ขึ้นทางบันได
ไม่มีแต่โขดหินเนี่ยก่อนทำถนนไม่มีเข้า
อ๋อ
เขาเขา
มันเป็นทางเขาเล็กๆกันเนาะ
ทางดิน ทางดินมันมาไม่ถึงนี่ มาถึงวังกระชัย
อ๋อ
อืม
เขาเลย ลงไปเดินริมทะเล
ครับ
เดินริมน้ำมาขึ้นอ่าวหมู
อืม ครับ
เดินไปแหลมสิงห์
อ๋อ
อืม
ไกลอยู่เหมือนกันนะ
เดินนะอย่างนั้นเป็นเป็นคันนา
คันกั้นน้ำเค็ม
คันนา
อ๋อ
อืม
ไม่ให้เข้านาเขา
อ๋อ
รถไม่มีเดิน
อืมธรรมชาติ
หลวงพ่อก็เดินหลวงพ่อยังมาก็เดินฝ่าป่ามาเลยใช่ไหม
ฝั่งนี้เราเดินลงเรือแล้วก็มาขึ้น
อ๋ออ๋อทางที่หลวงพ่อบอกนี่นะ
ตรงนี้ตรงที่ร้านนี่
เดินมาเล่า
จะเป็นหิน
ครับ
ต่อหินเดินเนี่ยก่อน
มันไม่ใช่ทางเดินใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นทางเดินหิน
เออ
เอาเป็นทางเดินหินนะครับ
ลาน้ำท่วมอย่างนี้แต่เดินลุยน้ำ
อ๋อ
ตรงนี้น้ำท่วมด้วยเหรอ
น้ำท่วมแล้วน้ำใหญ่น้ำจะท่วม
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอครับอ๋อ
เออ
เออแปลกดิ
ปากอ่าวไม่น่าเชื่อนะ
เออ
หลวงพ่อวิยังจะมาโดย
นั่งเรือมา
นั่งเรือมาแล้วก็มา
เรือข้ามฟาก
อ๋อเรือข้ามฟาก
เรือข้ามฟาก
สะพานก็มา
ฟากแม่น้ำ
เออ
ที่สะพานเราข้ามมาเมื่อก่อนไม่มีสะพาน
อ๋อเพิ่งมาทำ
มันมันก็ไม่ใช่มาง่ายๆนะหลวงพ่อ
โอ้ยไม่ใช่มาง่าย
เออ
แต่ก่อนถ้าไม่มีสะพานมา
เรือแล้วก็เดินมาเอง
ใช่
แต่ก่อนไม่มีสะพานมายาก
สะพาน
ข้ามจากฝั่งนู้นมาฝั่ง
ไม่ไม่มีนะ
ไม่มีมาลำบาก
เออ ไม่มีก็ย่ำขี้เลนเปิดปะ
เออ มันเป็นป่าชายเลนใช่ไหมหลวงพ่อ
ชายเลน
ใช่เลย
อ๋อป่า เหมือนวัดอโศกอะ
อืม
เป็นป่าตรงกลางนะ
ครับ
กลาง
วัดอโศกเนี่ยเหมือนเลย
กลางมาตรงกลาง
มีรูปท่านพ่อลีด้วย
เห็นหลวงพ่อสุขภาพแข็งแรงก็น่าชื่นใจเนาะ
เออ
เอาชาติมาไหม
ฮะ
ชาติมาไหม
ได้ฉันหมากนะ
หลวงพ่อหัวเราะเออเอามือมาลองใครอยากเอามือมาลอง
ไอ้ถวาย
อ้าว
ไอ้ถวายน้ำผึ้งอ่ะ
น้ำผึ้งอ๋อ
ใช่ครับ
ขอให้
อ่ะพี่เตี้ยไปถวายน้ำผึ้ง
ชานมาเดี๋ยวก็
นี่อะไร
ถุงของกัน
อ่า
บาทน้ำมนต์
อ๋อ
อ๋อ
ใบยะค่ะเอามาให้ครบ
ทำสุดค่ะ
แล้วก็มา